สวัสดีสวัสดีวันนี้อยู่กับเราช่องพายทองเพชรค่ะวันนี้มาดู พ่อหวยอาบน้ำให้ พี่สีดอเงินแล้วก็น้องทองเพชรค่ะวันนี้บรรยากาศร้อนมากเลยค่ะ โอ้ทองเพชรได้อาบน้ำเล่นสปาโคลนด้วยค่ะวันนี้ค่ะ เล่นเต็มที่เลยค่ะน้องทองเพชร โอ้ ดูค่ะอาบน้ำอาบน้ำเสร็จค่ะน้องทองเพชรอาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งด้วยค่ะ โอ้ เล่นเต็มที่เลยนะเล่นเต็มที่เลย หนูเล่นเต็มที่เลย ดูค่ะ น้องทองเพชรก็ถูเหมือนกันค่ะถูเหมือน สีดองเงินค่ะ ถูต้นไม้แล้ว ถูเต็มที่เลยค่ะ ดูค่ะพี่สีดองเงิน ถู ถูเหมือนกันโอ้มาแล้วค่ะพี่สีดองเงินมาแล้วเดินมาแล้วค่ะ ดูค่ะน้องทองเพชรทำอะไรค่ะน้องทองเพชร
แบบใหม่ต้องใช้แปรงนะครับ
ดูค่ะ แบบใหม่นะคะไม่ต้องใช้แปรงนะคะเพราะว่า น้องทองเพชรถูเองค่ะแล้วก็สีดองเงินก็ถูเหมือนกันค่ะ โอ้ถูทำไม ทาแป้งนวลจังเลยทองเพชร หาบักหลาคือทาแป้งนวลเพาะแท้นี่ โอ้ บรรยากาศเย็นดีแล้วอาบน้ำเสร็จก็เย็นดี เสร็จแล้วยัง อาบเสร็จแล้วยัง โอ้ เล่นน้ำเต็มที่เลยค่ะน้องทองเพชรค่ะ เล่นเต็มที่เลยเล่นเต็มที่เลยนะ โอ้ดูค่ะพี่สีดองเงินอาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งเหมือนกันค่ะ ทาแป้งเหมือนน้องทองเพชรค่ะ
ลุกปะลุกปะ
สวัสดีค่ะแม่ยายพ่อหอยทองเพชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี ลุกงานหน่อย
สวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อนเร็วๆทองเพชร
ครับก่อนลูกครับก่อน ครับครับเร็วลุงแม่ครับ
ทองเพชรกำลังอาบน้ำสนุกเลยค่ะโอ้หันหลังใส่แล้วค่ะน้องทองเพชร
เราจริงครับ
ทองเพชรหันหลังใส่แล้วให้สวัสดีไม่สวัสดีเลย ทองเพชร ทำไมหนูไม่สวัสดี เพราะว่าตอนนี้น้องทองเพชรคันค่ะคันคันมากเลยค่ะวันนี้อาบน้ำเต็มที่เลยค่ะ เอาถูถูถู เศร้าขั้นละบอนี่ทองเพชร ว่าท่านได้เศร้าขั้นอีกโอ้ย มักลาคือขั้นคักแท้ลูก ดูค่ะพ่อไหวกำลังอาบน้ำให้พี่สีดอเงินอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ โอ้ยลอยข้างหลังพร้อมอุ้ยอุ้ยอุ้ย มึง ระวังพี่สีดอเงินอันนี้เด้อ ฝนจะตกอีกแล้วเหรอคะอ๋อ ฟ้ามืด ตอนนี้ยังไม่ตกค่ะตอนนี้ค่ะ แต่ช่วงเย็นค่ะฝนจะตกค่ะ ดูค่ะ ตอนนี้อาบน้ำอยู่ค่ะอาบน้ำอยู่ มาแล้วเจ้าหมูอ้วนเดินมาแล้วค่ะเดินมาแล้วสงสัยหิวหญ้าค่ะ อาบน้ำเสร็จก็หิวหญ้าค่ะ มาแล้วทั้งคนทั้งช้างมาด้วยอุ้ย คนก็อาบน้ำด้วยค่ะนี่พ่อบอยอาบน้ำด้วยอาบทั้งช้างอาบทั้งคนค่ะ อาบเต็มที่เลยค่ะวันนี้ค่ะ ของเพชรนอนแล้วค่ะนอนลงแล้วค่ะนอนลงแล้ว เล่นสปาโคลนแล้วค่ะอาบน้ำเสร็จก็เล่นสปาโคลนต่อค่ะ ดูค่ะ อุ้ย ทำไมทาทาแป้งคักแท้ ไปแล้วไปหาพี่สีดอเงินแล้วค่ะ น้องทองเพชรค่ะ
เอานอนลงนอนลงนอนลงนอนนอนลง นอนลง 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 นอนลงนอนลง
เพราะว่าสั่งน้องทองเพชรนอนค่ะทองเพชรไม่ยอมนอนค่ะ
นอนลงนอนลงนอนลงลุกลง นอนลง
ถ้าเกษตรการสั่งน้องทองเพชรถึงจะนอนค่ะโอ้ นอนแล้วค่ะโอ้เล่นเต็มที่เลยค่ะ
สบายใจเลยครับ
พี่สีดอเงินก็มาจับแก้ม น้องทองเพชรด้วย น้องทองเพชรบ่มีหยังกินดอกลูก ทองเพชรเขากำลังนอนอยู่โอ้ย ตึมแล้วบัดนี้ อืม ดูขาหลังของพี่สีดอเงินจะทำอะไร <laughs> อุ้ยมาแล้วลืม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 มาแล้วน้องทองเพชรมาแล้ว ถูอย่างเดียวเลยค่ะ สงสัยคันมากเลย
เป็นไรนี้
อุ้ย
หน้าเป็นไร
ผมร้อนแล้ว
อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง ถูงาก่อนครับถูงาก่อน
ถูงาก่อนค่ะถูงาก่อน
ไปถู เฮ้ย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 
ทำลายพ่อแล้วนี่
พ่อได้แล้ว อ่ะนอนลงนอนลง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดินมาแล้ว โอ้ คึกมากเลยทองเพชร ทำไมหนูคึกจังเลย
อ่ะกินน้ำกัน
โอ้ กินน้ำแล้วค่ะ ทั้งกินทั้งเล่นด้วยค่ะโอ้ดึงสายยางไปแล้วค่ะดึงสายยางไปแล้ว
เออเอออย่าไปเอ้ยหยุด ทำมาทำมา
ทั้งกินทั้งเล่นด้วยค่ะโอ้เล่นเต็มที่เลยนะเล่นเต็มที่เลย มาแล้วมาแล้วเร็ว ทองเพชร
อืมสะอาดแล้วครับ
สะอาดแล้วเตรียมตัวเข้าไปอยู่น้ำที่ได้เลยน้องทองเพชร เตรียมตัวไปเล่นกองทรายได้เลย ร้อนมากเลยค่ะวันนี้ค่ะโอ้ ไปแล้วทองเพชรเดินไปหาพี่สีดองเงินแล้วค่ะ ให้พ่อไว้เอาทองเพชรเข้ามาได้เลย เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากแล้ว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สิบหก ท่านนะคะที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะ มาดูน้องช้างอาบน้ำนะคะ เล่นสปาโคลนด้วยค่ะน้องทองเพชรค่ะ อาบเสร็จก็เล่นสปาโคลนด้วย เอาคนไหนมาก่อน
เอาตัวโตมาก่อนนะครับ
เอาตัวโตมาก่อนเพชรสีดองเงินมาก่อนค่ะ เอามาผูกไว้ตรงที่โรงช้างค่ะ นี่เดี๋ยวแม่ลำไยจะไปเอากล้วยให้พี่สีดองเงินได้กินค่ะตอนนี้พี่สีดองเงินไม่ได้กินค่ะ เอาเข้ามาที่ โรงช้างแล้ว นี่กองหญ้าค่ะ กองหญ้าของพี่สีดองเงินแล้วก็น้องทองเพชรค่ะ หอบหญ้าก่อนนะคะ ตอนนี้ใช้แรงก่อนค่ะจะเอาหญ้าไปให้พี่สีดองเงินได้กินค่ะ พ่ออ๋อยกำลังขี่สีดองเงินมาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ